Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูพลังงานคนที่คุณคิดถึงกันดีกว่านะ ว่าวันนี้พลังงานเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคุณนะ หรือสถานการณ์ ความสัมพันธ์ของคุณช่วงเวลานี้เป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น เขามีอะไรอยากพูด อยากบอก อยากสื่อสารหรือไม่ ลองมาเช็คกันดูนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนาย ก็รบกวนช่วยกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะร่วมสนับสนุนช่อง หรืออยากที่จะเป็นค่าครูให้ก๊อฟนะคะ ก็สามารถกดคำว่าขอบคุณหรือคำว่า thanks นะคะ ใต้คลิปได้นะ จะมีทุกๆคลิปนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ พลังงานเป็นยังไงเอ่ยวันนี้ ไพ่อยากสื่อสารอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง Wheel of Fortune นะคะ อืม Death มีพลังงานคนที่เลิกกันด้วยแหละนะคะ สามไม้เท้านะ หรือคนที่ไกลกัน คนที่ห่างกันนะคะ คนที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แยกกันอยู่ก็ได้นะ บางคนก็มีในเรื่องราวของการเลิกลาหย่าร้าง ก็มีนะคะ หรือการทำผิดอะไรต่อกันอยู่ สิบดาบ Hermit มีไพ่ความเงียบ ความนิ่งนะคะ แต่ก็มีไพ่การติดต่อนะ แปดไม้เท้า สี่ถ้วย คุณกำลังเบื่อหน่ายอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะคะ เหมือนคุณเบื่อเบื่อความรักอะ่ะ เหมือนคุณรู้สึกแบบ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ ไพ่ The Sun นะคะ ใต้สำรับ เก้าเหรียญ คือจากหน้าไพ่วันนี้นะคะ พลังงานไพ่เนี่ยกำลังพูดถึงความสัมพันธ์ของคนที่แบบ มันมีทั้งปัญหาเกิดขึ้นนะคะ มีทั้งคนเก่า คนในอดีต คนที่เลิกลากันไป หรือคนที่กำลังจะเป็นอดีตของกันและกัน หรือกำลังที่จะมีการลดสถานะกันลงมานะ ตลอดระยะเวลาที่คุณกับเขาคบกัน ตลอดระยะเวลาที่คุณกับเขามีกันและกันมาเนี่ยนะคะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะเคยมีความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าทำไมแบบโชคชะตาถึงได้เหมือนกับเล่นตลกอะไรกับคุณทั้งคู่อะนะคะ เวลาที่ รักกันเวลาที่มีกันก็ดูแบบรักรักกันมาก ห่วงใยกันมากนะคะ แคร์กันมาก มีความรู้สึกปรารถนาในกันและกันมากๆนะคะ บางครั้งคุณอาจจะเคยคิดนะว่า ทำไมโชคชะตานำพาให้เขากับคุณได้มารักกันแล้ว ได้มาเจอกันแล้ว แล้วทำไมถึงไม่ทำให้เราสมหวัง ทำไมถึงไม่ทำให้เราสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ทำไมต้องให้เราต้องมาเจอกับความทุกข์ ความเจ็บปวด ความเสียใจ การเลิก การเลิกลา หรือการถูกหักหลังนะคะ หรือการ การมีปัญหาในความสัมพันธ์ ทำไมเหมือนคุณรู้สึกว่า ทำไมคุณต้องมาเจอสถานการณ์อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เชื่อนะว่าหลายๆคนน่ะ คนที่เคยเลิกกับคุณไป หรือคนที่เป็นอดีตกันไปแล้ว หรือคนที่ลดสถานะกันลงมา ก็ยังไม่วายที่เขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแบบเนี้ย วนกันอยู่แบบเนี้ยไม่จบไม่สิ้นนะคะ บางคน คนเก่ากลับมาด้วยซ้ำนะ มันเป็นไพ่เหมือนกับมีคนติดต่อกลับมาหาคุณ คนเดิมๆของคุณน่ะนะคะ มีคนกลับมา มีคนติดต่อ มีคนสื่อสาร มีคนกลับมาง้อ กลับมาขอโทษนะคะ กลับมาแบบอยาก อยากมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ หรือบางคนเขากำลังพยายามเหมือนกับที่จะหาทางติดต่อคุณอยู่ก็ได้นะ บางคนกลับมาแล้วด้วยซ้ำ คนในอดีตของคุณน่ะ แต่หลายๆคนก็เชื่อว่า ภายในปีเนี้ยนะคะ ภายในปีเนี้ย มีไพ่เดือนเมษานะคะ กันยา ตุลา พฤศจิกายน เมษา กันยา ตุลา พฤศจิกายน มีเกณฑ์สูงมากๆเลยนะ ที่คนที่เป็นอดีตกับคุณไปเลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้วอะ โชคชะตาจะเหวี่ยงเขากลับมาอีก เหมือนโชคชะตาเล่นตลกอะไรกับคู่ของคุณนึกออกไหมคะ พลังงานเหมือนกับบอกว่า ที่ผ่านมาโชคชะตาพรากคุณทั้งคู่ไปจากชีวิตของกันและกันนะคะ บางคนจบลงด้วยดี บางคนจบลงด้วยความเจ็บปวด บางคนอาจจะแค่แบบลดสถานะกันลงมา แต่ก็ยังคงอยู่กันในชีวิตนะคะ หรือบางคนทั้งไกลกันทั้งความสัมพันธ์ก็โหยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเนาะ กว่าที่มันจะได้เจอกัน กว่าที่จะได้มาพบกัน กว่าที่จะได้มาครองรักครองคู่กัน จนตัวคุณนะรู้สึกแบบ คุณเริ่มปลง คุณเริ่มปล่อยวาง คุณเริ่มรู้สึกว่า เออ แล้วแต่เลยเนาะ อนาคตจะเป็นยังไง จะสมหวัง จะผิดหวัง จะใช่คนคนนี้หรือไม่ก็แล้วแต่บุญ แล้วแต่กรรม แล้วแต่เวร แล้วแต่กรรม แล้วแต่โชคชะตาจะจัดสรรจะกำหนดเลย บางคนคิดแบบนี้จริงๆนะ เพราะฉันก็เบื่อแล้วอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย สี่ถ้วย บางคนหันหลังให้กับความรักแล้วอะ บางคนรู้สึกแบบเบื่อนะคะ เข็ดขยาดหวาดกลัวความรักไปแล้ว เจ็บมาเยอะ ทุกข์มาเยอะกับความรักไม่สมหวังสักทีนะคะ พอเวลาที่จะเจอคนที่เรารู้สึกรัก รู้สึกว่าเออ มันน่าจะดี มันน่าจะสมหวังเนอะ ก็อยู่ดีๆ อ้าว เลิกกันไปอีกแล้ว โดนพรากไปจากกันอีกแล้วนะ หลายๆคนอยู่ได้แล้วด้วย เก้าเหรียญ หลายๆคนรู้สึกสบายดีเหมือนกันเนาะ อยู่เป็นโสดนะคะ อยู่แบบโสดสวยและรวยมากนะ หรืออยู่กับความสุขส่วนตัวนะคะ อยากจะไปไหนได้ไป อยากจะทำอะไรได้ทำ อยากจะคุยกับใครก็ได้คุย บางคนไม่คาดหวังในความรักแท้เลยนะ บางคนรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน อยู่เป็นโสดก็ดีเหมือนกัน หรือบางคนยอมที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีลูกติด อยู่กับลูกดีกว่านะคะ สามีไม่มีภรรยาไม่มีไม่เป็นไร อยู่คนเดียวก็ได้ แต่เชื่อไหม วันดีคืนดี โชคชะตาเล่นตลกอีกครั้งหนึ่ง อยู่ดีๆเหวี่ยงคนคนนี้มาให้คุณน่ะ จริงๆนะ คือหน้าไพ่มันเป็นแบบนั้นน่ะ เดท แล้วมี The Sun วนกันมา มันถึงรอบวาระเวลาที่แบบ อยู่ดีๆ คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตคุณ แต่เขาอาจจะกลับมาในวันที่คุณไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้ นึกออกไหม คุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า โชคชะตาเล่นอะไรกับคุณ เล่นตลกอะไรกับชีวิตรักของคุณเนี่ย เวลานั่นก็เหมือนกับพยายามที่จะให้คุณอยู่กับตัวเองให้ได้ อยู่คนเดียวให้ได้ อ้าว พอคุณอยู่คนเดียวได้ เอ้า ดันไปดึงคนคนนี้กลับมาในชีวิตอีก ทำให้ใจคุณไขว้เขวอีก ทำให้ใจคุณอ่อนไหวอีก อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานของการที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณใน part วันนี้ ใน topic วันนี้นะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ Destiny มันเป็นในเรื่องของพรหมลิขิต มันเกี่ยวกับเรื่องบุญกรรมทำกันมานะคะ คือถ้าพูดกันตาม ตามพลังงานก็เหมือนกับว่า ตราบใดที่คุณทั้งคู่นะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้ว มันก็ไม่แคล้วกัน หรือถ้าคุณยังไม่ได้หมดบุญหมดวาสนาต่อกันยังไง ยังไงมันก็ต้องกลับมาในชีวิตของกันและกันแหละนะคะ แต่สำหรับบางคนที่คุณกับเขาหมดบุญหมดวาสนานะคะ หรือคุณกับเขาแบบหลุดพ้นวิบากกรรมจากกันแล้ว ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างฟรีดอมไปเลย แต่ part วันนี้คือคนที่ยังคงต้องกลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอยู่นะคะ เจ็บแสนเจ็บปวดขนาดไหน แต่ก็ไม่วาย จักรวาลจะเหวี่ยงมาเนี่ย คุณดูไพ่ The Sun เหมือนไพ่จักรวาลไหม เหมือนไพ่แบบกงล้อโชคชะตาเหมือนกันนะ ชีวิตความรักของคุณเหมือนกับคุณตายจนเผาไปแล้วอะ คุณรู้สึกว่ามันเผา มันเหลือแต่แบบเถ้าอัฐิที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นผุยผงไปหมดแล้วอะ แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดี เอาคนคนนี้โผล่มา บางคนหายไปนานมากเลยนะ บางคนเลิกกันไปเนี่ย เป็นจิจะลักษณะนะคะ มีทั้งใบหย่า มีทั้งการเลิก บางคนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปมีครอบครัวใหม่ ไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่อยู่ดีๆจักรวาลจะเหวี่ยงเข้ามาให้คุณนะ จะบอกให้ แล้วพลังงานเนี้ยก๊อฟเชื่อว่าบางคนกำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ บางคนคนเก่าเริ่มที่จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาแล้ว หลายๆคนนะ เร็วสุด แปด วันเนี้ย แปด วัน หนึ่ง เดือน สาม เดือน หรือช่วงเดือนที่ก๊อฟบอก หรือ หก สัปดาห์ นะคะ มีเกณฑ์ที่คนคนนี้มาแน่นอน มีเกณฑ์ที่คนคนนี้อย่างน้อยๆนะ อยู่ดีๆนะ เขาอาจจะทักข้อความคุณมาหลังจากที่คุณไม่ได้คุยกันมาเป็นหลักปี บางคนรอมาถึง สาม ปีหรือเลิกกันไปเป็น สาม ปี สี่ ปี เป็นปีๆแล้วด้วยซ้ำ เลิกจนลืมไปแล้วอะ เลิกกันไปจนแบบ โอ้โห อยู่ได้สบายมาก ชิลๆแล้ว นะ ปล่อยจอยแล้ว ความเจ็บปวด ความทุกข์ ลืมเจ็บไปหมดแล้ว อะไรประมาณเนี้ย อยู่ดีๆ เอา กลับมาอีกแล้วนะคะ คุณก็เลยเริ่มรู้สึกแบบว่า เออ จะเอายังไงต่อดี เดี๋ยวคุณจะเจอสถานการณ์เนี้ยที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจแน่นอนนะ ก๊อฟคิดว่านะ เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนภายในปีนี้แหละ ช่วงเดือนที่ก๊อฟบอก หรือช่วงวันเวลาที่ก๊อฟบอกไปนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ด้วย กลับมาเป็นครอบครัวในกรณีที่ต่างคนต่างไม่มีพันธะภาระอะไรแล้วเนาะ บางคนกลับมาเพื่อที่จะกลับมาทำสิ่งดีๆเพื่อลูกนะ บางคนแบบกลับมาขอจดทะเบียนสมรสกันอีกรอบนึง จดหย่าไปแล้ว จดทะเบียนกันใหม่ดีกว่านะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ แต่ก๊อฟก็เชื่อว่าหลายๆคนรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวแล้วอะ เก้าเหรียญ อยู่แบบนี้สบายดีอะ มีเงินมีทองอยากกินอะไรก็กิน อยากใช้อะไรก็ใช้ อยากไปไหนก็ไป อยากทุ่มเทความสุขอะไรให้ตัวเอง ไม่ต้องมานั่งเกรงใจใคร ไม่ต้องมานั่งแบบกระเบียดกระเสียน ต้องมานั่งแบ่งจัดสรรปันส่วน เหมือนกับมีชีวิตอีกหนึ่งชีวิตที่เราจะต้องรับผิดชอบอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นไปลักษณะเนี่ย นะ หรือความสัมพันธ์บางคนที่คุณกับเขาคนรักของคุณ ห่างกันไปเงียบกันไปอยู่ดีๆก็ความสัมพันธ์จบกันไปโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีนะ ไม่มีต้นสายปลายเหตุ อยู่ดีๆคนคนนี้หายไปเฉยเลยอะ Hermit เงียบไปเฉยเลยนะคะ จะเป็นหรือจะตายหรืออะไรยังไงคุณก็ไม่สามารถรู้ได้เลย แบบหายเข้ากลีบเมฆหายเข้าถ้ำไปเลยอะนะ บางคนคุยกับคุณอาจจะเป็นการคุยผ่านโลกออนไลน์ เคยคบกันมาคุยกันมาวิดีโอคอลกันทุกวันอยู่ทางไกลกันรักทางไกล อยู่ดีๆเขาหายไปไม่คุยกับคุณนะคะ เปลี่ยน account เปลี่ยนอะไรต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่างจนคุณติดต่อไม่ได้หรือบล็อกคุณ นั่นแหละ คนเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ที่เขาสูญหายไปจากชีวิตคุณน่ะ เดี๋ยวจักรวาลจะเหวี่ยงให้เขาอะกลับมาในชีวิตคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูซิว่า แล้วถ้ากลับมาแล้วอะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง จะได้กลับมาคบกันหรือว่าจะกลับมาตีกัน <laughs> นะคะ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนทิศทางใด อืม สิบถ้วยมาเลย ไม่ธรรมดานะคะ เจ็ดเหรียญก็มานะ เออ ไนท์ถือเหรียญ ไพ่เห็นไพ่แล้วขนลุกอะ ไพ่ The Empress นะคะ แปดเหรียญ หนึ่งไม้เท้า เก้าเหรียญ สองถ้วย สี่เหรียญนะคะ ไพ่ Magician นะคะ ไพ่ใต้สำรับ หกเหรียญ หืม ดูทีท่าแล้วนะ คุณกับเขาอะ แน่ๆเลย กลับมาเริ่มต้นกันใหม่แน่ๆเลยนะคะ กลับมารักกันใหม่แน่นอน กลับมาเป็นครอบครัวกันใหม่นะคะ หรือกลับมาแบบให้โอกาสซึ่งกันและกันอีกรอบนึง เพราะว่าหน้าไพ่เป็นแบบนั้นจริงๆนะ คุณก็ดูเอาสิ ก๊อฟก็สับอยู่ซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก ก๊อฟว่านะทุกอย่างแบบที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราอะ ไม่ว่าเขาจะหายไป ไม่ว่าเขาจะกลับมา ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์วิบากกรรมอะไรทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันเสมอ มันไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ ไพ่การเริ่มต้นใหม่ ขยายกับสิบถ้วย แน่นอนว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตนะคะ อย่างที่บอกว่าจักรวาลเขาเล่นตลกกับคุณเขาพรากคนของคุณไปอะ แต่สุดท้ายแล้วอะ เขาก็จะเอาคนของคุณนะกลับมาให้มาคืนคุณนั่นแหละ แต่ขอโทษเถอะ การที่จักรวาลนำพาเขากลับมาครั้งเนี้ย โชคชะตานำพาเขากลับมาครั้งเนี้ย คือจักรวาลเอาเขาไปดัดนิสัย เอาเขาไปแก้ไข ไปปรับปรุง ไปเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปแบบชะล้างสิ่งที่เลวร้ายในตัวเขาคนนั้นออกไปให้หมดนะ แล้วก็เหมือนกับเอาแบบวิญญาณของอีกคนหนึ่งก็ได้เนอะที่เป็นคนใหม่อ่ะ <laughs> คือเวอร์ชั่นใหม่ของเขาอ่ะนะคะ ใส่เขามาเพื่อที่จะให้กลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณนั่นแหละ คือเขาจะเป็นคนที่กลายเป็นคนที่รักครอบครัว รักลูก รักเมียนะคะ รักแฟนนะ มีความจริงใจ มีความซื่อตรง มีความซื่อสัตย์นะคะ เอาการเอางาน ห่วงใยครอบครัว ห่วงใยคนรัก ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองนะคะ กลับมาเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ กลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ กลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ กลับมาเป็นความสุขของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขาหายไปอ่ะ ก็คือการที่เขาหายไปเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันเป็นกระบวนการ มันเป็นขั้นตอนนะคะ ที่เขาจะต้องไปเจอสถานการณ์นี้ แล้วคุณก็ต้องเจอสถานการณ์นี้เพื่อให้คุณและเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุด เพื่อให้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนรักที่ดีที่สุดเหมาะสมคู่ควรกับคุณ เป็นคู่ที่มีศีลเสมอกัน เป็นคู่ที่มีบุญบารมีร่วมกัน เหมือนกับช่วงแรกคุณอาจจะเหมือนกับมาชดใช้เวรชดใช้กรรมกันก่อนนะคะ นะคะ แล้วการที่คุณถูกพรากกันไปอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่นะ ถ้าการถูกพรากกันไป แล้วคุณได้เขากลับมาในเวอร์ชันใหม่ที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนน่ะ จากเป็นคนที่แย่ที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ดีที่สุด ก็คิดว่ามันก็คุ้มค่านะ กับการที่คุณเสียเขาไป แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือการที่สถานการณ์เนี้ยทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ คุณก็ได้ตัวตนของคุณน่ะนะคะ transform ใหม่เช่นกัน คุณก็เป็น เป็นคุณในเวอร์ชันใหม่ที่ perfect กว่าเดิม ดีกว่าเดิม strong กว่าเดิม เข้มแข็งกว่าเดิม สวยกว่าเดิม หล่อกว่าเดิมนะคะ Empress เก้าเหรียญ แล้วคุณก็กลายเป็นคนที่มีความ powerful นะคะ กลายเป็นคนที่รักตัวเองอย่างสุดหัวใจ กลายเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองอย่างสุดหัวใจเช่นกัน นี่แหละ คือสิ่งคือแผนการของจักรวาล คุณนึกออกไหมคะ ว่าแผนการเนี้ย คือการที่ต้องการให้ทั้งคนรักของคุณและตัวคุณน่ะ เป็นคุณกับเขาในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีที่สุด ที่การ การกลับมานะคะ การ return กันกลับมาครั้งเนี้ย มันจะมีแต่ความสุข มันจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจ มันจะมีแต่ความน่าชื่นตาบานสมหวังสำเร็จดังที่คุณปรารถนา ใฝ่ฝันอยากจะมีความรักแบบเนี้ย อยากจะเจอคนแบบเนี้ย ทำไมยายจักรวาลถึงไม่ส่งมาให้ฉันสักทีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เขากลับมาแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้เขากลับมา กำลังอยู่ในช่วงของการเนรมิตอยู่ คุณชอบแบบไหน คุณต้องการเขาในเวอร์ชันไหนนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เขามาในเวอร์ชันนั้น แต่ตัวคุณก็ต้องเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเช่นกันนะ ไม่งั้นก็ยังศีลไม่เสมอกันอยู่ดีอะนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือแผนการของจักรวาลนะ โชคชะตาแบบ เหมือนเล่นตลกกับคุณนั่นแหละ ครั้งหนึ่งคุณรู้สึกว่าทำไมถึงต้องมาพรากคุณกับคนที่คุณรักมากไปด้วย ทำไมฉันต้องเสียคนที่ฉันรักที่สุดไป ทำไมฉันต้องผิดหวัง ทำไม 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 เกิดคำถามนะคะ เกิด question mark อยู่ในหัวมากมาย และเนี่ยแหละคือคำตอบนะคะ คือคุณจะได้แฟนใหม่นะคะ ในรูปแบบของคนเก่าอะกลับมานะคะ แต่เขาจะเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบที่สุด คะแนนเต็มสิบให้สิบ คะแนนเต็มร้อยให้ร้อย แต่บอกแล้วนะคะว่าคุณกับเขาจะต้องมีการเติบโตไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่ว่าเขาดีกลับมาแต่กลายเป็นคุณยังคงอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้นะ คุณก็ต้องเติบโตด้วยเช่นกัน คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองด้วยเช่นกัน อย่ามัวแต่ไปโหยหาไขว่คว้านะคะ ฟูมฟายร้องไห้จะเป็นจะตายอยู่ไม่ได้ขาดเขาฉันพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ฉันไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณอย่าเป็นแบบนั้น เพราะถ้าเมื่อใดที่คุณกลับไปเป็นแบบนั้น บางทีคุณอาจจะโดนจักรวาลพรากคนคนนี้ไปอีก เพราะเวอร์ชั่นของคุณอาจจะยังไม่พร้อม นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นจงเป็น The Empress และเก้าเหรียญ คือเป็นคนที่ powerful ที่สุดละนะคะ หาเงินกินหาเงินใช้เองได้ ดูแลตัวเองได้นะคะ รักตัวเองเป็นทำเพื่อตัวเองได้ แล้วก็ทำเพื่อคนอื่นได้ เนี่ยแหละ คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณกับเขา แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ reunion กลับมาเจอกันนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ต่อมาก็จะใช้ไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ ในการที่จะ อุ๊ย ในการที่จะแนะนำคุณนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เป็นไพ่ท้องทะเล ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการผ่อนคลายนะคะ ให้คุณพักเบรกเพื่อที่จะผ่อนคลายความรู้สึก ผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ ผ่อนคลายกับอะไรหลายๆอย่างที่คุณกำลังเจออยู่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันดูตึงเครียดไปหมดอะ ไพ่อยากจะให้คุณมองความงามรอบๆตัวคุณนะคะ มีความงามมากมายอยู่รายล้อมนะคะ ทั่วสารทิศไปหมดเลย รวมถึงตัวคุณเองก็คือความงามเหมือนกันนะคะ ความงดงามที่อยู่ภายในตัวคุณ ความงดงามที่อยู่ภายในใจของคุณนะคะ ความงดงามที่อยู่รอบข้างคุณ ให้คุณได้เรียนรู้ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ได้เปิดตาเปิดใจ มองโลกทัศน์ใหม่ๆ แล้วคุณจะมองเห็นความงามอยู่รายล้อมคุณเต็มไปหมดเลย Hope ขอให้คุณใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหวัง หลายๆคนหมดหวัง หลายๆคนรู้สึกว่าชีวิตฉันน่ะ มันไม่มีอะไรที่มันสมหวังสำเร็จเลย ไม่จริงหรอกค่ะ นะคะ มันมีแต่คุณจะต้องเรียนรู้ เปิดใจให้กว้าง เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็รู้จักที่จะเป็นคนที่มีพลังงานความคิดบวกๆให้เป็นนะคะ คิดบวกมองบวก สร้างสิ่งบวกๆให้กับตัวเอง และคนรอบข้างนะคะ การที่เรามีความหวังแน่นอนว่าชีวิตเรายังอยากที่จะตื่นมาในทุกๆเช้าเพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อไป แต่ถ้าเมื่อใดหมดหวังมันจะทำให้เราทดท้อท้อถอยหมดกำลังใจหลายๆอย่างในชีวิต ไม่อยากสู้ไม่อยากไปต่ออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นควรที่จะอยู่อย่างมีความหวังอยู่เสมอว่าชีวิตเรามันจะต้องสวยงาม มันจะต้องดีขึ้น และแน่นอนให้คุณเตรียมตัวรับกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในชีวิตคุณในไม่ช้านี้แหละ คุณจะได้เจอกับหนทางนะคะ แห่งความสวยงามเส้นทางยังอีกยาวไกลที่ให้คุณได้ไปไขว่คว้านะคะ กับโอกาสนั้นๆ กับประสบการณ์นั้นๆ แล้วแน่นอนค่ะ ทุกการเริ่มต้นมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเสมอ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ต่อมามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันอยากกอดคุณนะคะ วันแรกรู้สึกยังไง วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม ฉันเองก็เสียใจไม่น้อยกว่าคุณ คุณคือคำตอบของหัวใจ ได้แค่แอบรักแอบมอง อยากให้เราเข้าใจกันมากกว่านี้ ความฝันที่จับต้องไม่ได้ ความรักของเราเหมือนเส้นขนาน ฉันรักคุณแต่คุณไม่เคยรักฉัน I love you always อุปสรรคขวากหนามไม่สามารถกั้นความรักเราได้ ให้เวลาฉันได้ไหม เห็นฉันอยู่ในสายตาบ้างไหม ฉันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจ อย่าทิ้งฉันไปนะคะ คุณสวยและมีเสน่ห์ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้ คุณทำดีที่สุดแล้ว ฉันยังไม่พร้อมกับความรัก และฉันหาทางออกกับความรักครั้งนี้ไม่ได้ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ อย่างที่ก๊อฟบอกอะ topic วันนี้มันเป็นในเรื่องของ Destiny มันเป็นในเรื่องของโชคชะตา ถ้าคุณยังไม่หมดบุญหมดกรรม เดี๋ยวยังไงก็โดนเหวี่ยงกลับมากันอยู่ดีนั่นแหละ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ